ของธรรมดาฮะอย่างผมเนี่ยก็ปีนี้ก็อายุ66แล้วมันจะมีปัญหาบ้างเมื่อก่อนจะขึ้นบันไดหรือผมจะเล่นกับหลานอะไรก็แล้วแต่นะฮะเวลาจะนั่งจะลุกจะยืนเนี่ยมันเสียงดังไปหมดกรอบแกรบเหมือนปิ้งเขาเกลียบเหยียบสังกะสีเลยครับกร๊อบกร๊อบกร๊อบกรอบอะไรไม่รู้มันมันของธรรมดาเพราะว่าหัวเข่าคนเราเนี่ยเวลามันใช้งานมากๆจะนั่งจะยืนจะเดินเมื่อก่อนเนผมไม่สามารถจะพับเพียบหรือคุกเข่าเวลากราบพระอะไรได้เลยท่านว่า ถ้าไม่มีปัญหาเลยเป็นไปไม่ได้มันมีปัญหาจริงๆอาการที่มันเกิดกับผมเนี่ยมันเยอะแยะมากมายมาก,มากบางทีบางคนบอกเอ๊ะอย่างเองไม่น่าจะมาปวดมาเมื่อยเลยเองไม่ได้แบกได้หามางานใช้สมองนี่หละครับและงานที่เวลาทํางานอย่างผมเป็นคอมเมนเตอร์อย่างรายการไม่ว่าจะเป็นไมทงคําหรือเพชรตัดเพชรทั้ง w o r k p o พอยเนี่ยฮะบางทีมันนั่งตั้งแต่11โมง ยัน3ามสี่ทุ่มเลยนะมันนั่งอยู่ตรงนั้นการนั่งเขาบอกนั่งแล้วเองจะเมื่อยได้งไงเองจะปวดได้ไงปวดนะครับมันมีความรู้สึกว่าผมทรมานมากครับพูดงี้การเจ็บการปวดไม่เหมือนเราเป็นแผลเราเป็นแผลเนี่ยทุกคนจะเห็นใช่ไหมอ๋อเป็นแผลก็รักษาหายแต่มันปวดข้อปวดกระดูกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยธรรมชาติหรือด้วยอายุก็ได้ เจอบัณฑิตในเรื่องนี้แล้วเราคุยกันเอาสมองมากองรวมกันเอาความรู้สึกมาคุยกันว่าเฮ้ยผมเป็นอย่างเงี้ยลองไหมมันมีสูตรอะไรบ้างมันต้องใส่อะไรผสมอะไรแล้วสิ่งที่ถูกต้องที่เราใส่ไปน่ะมันมีประโยชน์กับร่างกายล้วนๆแล้วมันช่วยเริ่มจากบรรเทากลายเป็นรักษาเริ่มจากรักษากลายเป็นสิ่งที่ช่วยและส่งเสริมให้ข้อเข่าทุกอย่างที่มันปวดที่มันเจ็บและทรมานเฮ้ย ทุเลาเบาบางอ้าวอย่างนี้ต้องบอกต่อแล้วเก็บไว้คนเดียวก็บ้าเลอมีคําคาหนึ่งที่นักศิลปะเขาบอกว่าถ้าเรามีงานศิลปะเราต้องอวดเราต้องโชว์เมื่อเรามีของดีแบบนี้อยากโชว์แล้วอยากจะอวดแล้วมันดีซะด้วยผลที่มันได้กับผมผมอยากบอกครับผมถือว่าเป็นทานบาร,รมีตามหลักศาสนาเขาบอกว่ามีสิ่งดีๆเผยแพร่กันบอกกันอยากให้คุณลองใช้เรื่องวูเขาและข้อขอให้นตด,ดูแลคุณครับ